สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามรับชมนะคะ Zoom Idol นะคะ กับทาง DMZ Dhamma Media on Zoom ค่ะ ในวันนี้มาพบกันในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะ ก็ทักทายค่ะ สมาชิก Zoom ทุกท่านเลยนะคะ ที่รอรับชมรายการ Zoom Idol อยู่ทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามารับชมนะคะ ได้สองช่องทางค่ะ ก็ที่ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม นะคะและ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช ดี เอ สแลช หนึ่ง นั่นเองนะคะ เมื่อเข้ามารับชมแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะพูดคุยนะคะ หรือว่าแชทนะคะ ในห้องแชทของสองห้องนี้ได้เลยนะคะ รับชมอยู่ที่ไหนอย่างไรกันบ้างนะคะ หรือว่าเอ่อมีเรื่องราวดีๆ อยากที่จะร่วมเอ่อพูดคุยให้กำลังใจก็พิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ซึ่งรายการ Zoom Idol นี้นะคะ ก็เป็นรายการที่จะทำให้ทุกท่านนั้นได้มารับฟังเรื่องราวนะคะ แง่คิดมุมมองชีวิตของไอดอลที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพเลยค่ะ มาร่วมกันแบ่งปันนะคะ ประสบการณ์ในการดำเนินชีวิต โดยมีหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ ที่นำไปปรับใช้ และชีวิตก็มีความสุข และก็ประสบกับความสำเร็จอีกด้วยนะคะ สำหรับ Zoom Idol ของเราในวันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าได้รับความเมตตาจากพระมหาเถระที่ท่านนั้นได้ไปปฏิบัติศาสนกิจอยู่ในต่างแดนค่ะท่านก็เป็นอีกหนึ่งเสียงว่าสมาธิทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงและมีความสุข โดยเฉพาะตอนนี้นะคะกับโครงการปฏิบัติธรรมของชาวท้องถิ่นที่ได้รับการตอบรับที่ดี ในวันนี้ค่ะพระอาจารย์ท่านจะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาแบ่งปันให้กับสมาชิกซูมได้ร่วมอนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ กับช่วงเวลาที่ท่านได้บวชสร้างบุญค่ะ ในช่วงนี้พระอาจารย์ก็พร้อมแล้วที่จะสนทนาธรรมกับทุกท่านนะคะไปกราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมๆกันค่ะ พระอาจารย์พระสมุห์วิทยาวิสารโทเจ้าวาดวัดพระธรรมกายฮ่องกงกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
อาเจริญพร ท่านพิธีกรและสมาชิกซูมจากทั่วทุกมุมโลกนะ
สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์ต้องสอบถามถึงตอนนี้ก่อนเจ้าค่ะที่ฮ่องกงเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะเอ่อเข้าช่วงหน้าหนาวบ้างหรือยังหรือว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
สำหรับช่วงของฮ่องกงในตอนนี้เองนะอากาศก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงขึ้น ค่อนข้างที่จะเริ่มเย็นลงแล้วส่วนในเรื่องของ สถานการณ์ของโควิดเองเนี่ยประมาณสักแปดเดือนแล้วสถานการณ์ที่ฮ่องกงเองเนี่ยสามารถที่จะคุมอยู่นั่นหมายถึงว่าไม่มีไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เลยอันนี้ก็เป็นความสามารถแล้วก็
โอ้
ของรัฐบาลของฮ่องฮ่องกงเองอันนี้ก็เป็นข้อที่ดีเนาะ
อืมเจ้าค่ะโอ้โหอย่างนี้ก็แสดงว่าเอ่อพระอาจารย์แล้วก็ทีมงานที่อยู่ที่นั่นเนี่ยก็มีความปลอดภัยแล้วก็สั่งสมบุญได้กันอย่างเต็มที่เต็มกำลังเลยนะเจ้าค่ะ
ใช่จ้ะใช่จ้ะทุกท่านก็เลิศเบิกบานแล้วก็มาสั่งสมบุญอยู่ที่วัดกันเป็นประจำและสม่ำเสมอทีเดียว
อืมสาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์ทีนี้ก่อนที่เราจะได้มีโอกาสไปฟังเรื่องราวของพระอาจารย์ที่ได้ไปปฏิบัติศาสนกิจถึงที่นั่นเนี่ยนะเจ้าค่ะอยากกราบเรียนสอบถามพระอาจารย์เจ้าค่ะว่าตัวตนก่อนที่จะมีโอกาสได้มารู้จักกับวัดพระธรรมกายตอนนั้นเป็นอย่างไรบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
เจริญพรจ้าโดยปกติแล้วเนี่ยตัวของหลวงพี่เองเนี่ยก็เหมือนกับเด็กธรรมดาทั่วๆไปซึ่งเราก็มีความคิดที่อยากจะเรียนดีๆเรียนสูงๆแล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน รวมทั้งให้คุณพ่อคุณแม่ได้อยู่สบายอะไรกันประมาณนี้ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เลย อยากจะเข้ามา มีส่วนในการที่จะพัฒนาตัวเองมากขึ้น แล้วก็ตั้งใจที่จะ เข้ามาเรียนในกรุงเทพอย่างเช่นที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเองเนี่ยเพราะว่าตรงนั้นเองเนี่ยจะไม่มีการสอบแข่งขันจะไม่มีการ entrance แล้วก็หน่วยกิตก็ถูกและยังสามารถที่จะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอันนี้ก็ค่อนข้างกับค่อนข้างจะตรงกับ ความที่เราต้องการตรงนั้นด้วยมากด้วยก็เลยได้ เดินทางเข้ามาที่ มหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วก็สมัครเรียนในที่นั่นด้วย
อืมเจ้าค่ะชีวิตของนักศึกษามหาวิทยาลัยตอนนั้นเป็นอย่างไรบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์มีความสุขหรือว่าสนุกสนานในการดำเนินชีวิตอย่างไรบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
ช่วงนั้นก็ถ้าทั้งทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยเนี่ยชีวิตก็ค่อนข้างที่จะมี กฎเกณฑ์อย่างเช่นวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะต้องไปทำงานส่วนวันอื่นเนี่ยเราก็จะต้องเล่าเรียนโดยเฉพาะเรียนของกฎหมายเองเนี่ยจะต้องใช้ความจำแล้วก็ความเพียร ในการเล่าเรียนตรงนั้นมากยิ่งขึ้นส่วนความสุขตรงนั้นหลวงพี่ก็ยังมองไม่ออกแต่ว่าก่อนหน้านี้จริงๆแล้วเนี่ยตอนช่วงประมาณสักมสองเนี่ยก็ได้เริ่มมีการปฏิบัติธรรมก่อนนอนเนี่ยก็จะนั่งสมาธิโดยโดยอัตโนมัติไม่มีใครสอนก็จะนั่งหลับตาสักครู่หนึ่งแต่ว่าเราสัมผัสได้กับความสงบความสุขข้างในที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดก็คือตรงนั้นเองเนี่ย จะทำให้ตัวหลวงพี่เองเนี่ยพบว่าเอ๊ะคะแนนของการเรียนเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นความจำเราก็ดีมากขึ้นอันนี้ก็คือเป็นผลที่เกิดจากการประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็นั่งสมาธิตั้งแต่อายุสิบสี่ปีก่อนนอนจนถึงช่วงที่เราไปเรียนมหาวิทยาลัยที่รามคำแหง ช่วงนั้นจ้ะ
อืมเจ้าค่ะก็แสดงว่าพระอาจารย์ก็เป็นบุคคลที่มีความรับผิดชอบแล้วก็มีเรื่องราวของสมาธิอยู่ในใจตลอดมาเลยทีนี้ได้มีโอกาสแสวงหาเรื่องราวที่จะนำพาความสุขมาในชีวิตอย่างเช่นการได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายอย่างนี้เจ้าค่ะพระอาจารย์จุดเริ่มต้นเป็นอย่างไรเจ้าค่ะพระอาจารย์
ช่วงนั้นตอนที่เรียนอยู่ปีหนึ่งเนี่ยตอนช่วงซัมเมอร์เนี่ยจำได้เลยว่าช่วงซัมเมอร์เนี่ยจะเป็นช่วงที่ปิดภาคฤดูร้อนแล้วทุกคนก็อาจจะกลับบ้านกันอะไรกันแต่ช่วงนั้นความรู้สึกแรกที่มันเกิดขึ้นในใจของเราเองอ่ะก็คือโอ้อยากบวชมากไม่ไม่ทราบว่าเป็นยังไงพอช่วงนี้พออยากบวชแต่ในใจอีกอย่างหนึ่งก็เออเราคิดว่าเราอยากจะมาเรียนรามเพื่อที่จะให้จบเร็วๆน่าจะประมาณสักสามปีหรือว่าเร็วกว่านั้นอะไรเงี้ยความตั้งใจแรก ก็เลยช่วงนั้นความอยากบวชแต่ก็ยังไม่ได้ไปหาว่าเอ๊ะตรงไหนมีสมัครบวชบ้างหรือยังก็เลยนิ่งแล้วก็ลืมความคิดนั้นไปบอกว่าโอเคเดี๋ยวไม่เป็นไรเราขอให้เก็บหน่วยกิตให้ได้ก่อนแล้วเราค่อยว่ากันแล้วก็ลืมไปเลยแล้วก็เรียนแล้วก็ทำงานต่อไปในช่วงนั้นก็เหมือนเดิมเหมือนเหมือนไม่ได้ไปแสวงหาเพิ่มมากขึ้นว่าเออเราเราจะไปบวชนะอะไรเงี้ยแต่พอเวลามาปีที่สองเนี่ยของการเล่าเรียนเนี่ยช่วงซัมเมอร์ภาคฤดูร้อนก็มาอีกไอ้ความรู้สึกที่เราอยากบวชมันเกิดขึ้นแรงมากเหมือนแบบอยู่ในใจโอ้เราอยากบวชเราอยากบวชจริงๆนะตอนนี้ก็เลยพอดีก็ไปพบเจอกับกัลยาณมิตรก็คือโยมพี่หนุ่มขอเอ่ยชื่อเนาะแต่ลืมชื่อจริงของโยมพี่ท่านไปโยมพี่หนุ่มเนี่ยก็เป็น
อืม เจ้าค่ะ
สมาชิกในชมรมพุทธของรามเองเนี่ยก็ได้มาชวนบวชหลวงพี่ก็ได้คุยแล้วโยมพี่ก็ต่อรองกันไปต่อรองกันมาบอกว่าเอ๊ะบวชเนี่ยทำไมเสียที่ด้วยเหรอก็เท่ากับหนึ่งเดือนก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะยาวนานไปไหมอะไรคุยไปคุยมาสรุปก็คือด้วยความเราขอตอบโจทย์ในใจเราก่อนละกันว่าเออเราขอไปบวชละกันก็เลยได้เข้าไปที่วัดพระธรรมกาย พอเข้าไปพอเข้าไปที่วัดพระธรรมกายเสร็จแวบแรกที่ผ่านตรงประตูเข้าทางด้านสถานีตำรวจคลองหลวงอะแวบแรกที่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมีความรู้สึกว่าอ๋อนี่คือบ้านเราและคือสิ่งที่ที่เราแสวงหามานาน
อืม
อันเนี้ยความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นอันนี้เกิดมาจากใจจริงๆก็เลยมีความรู้สึกว่าอ๋อตรงนี้แหละน่าจะ ทำให้เราสามารถหาคำตอบให้กับชีวิตของเราได้แล้วเข้ามาสักพักหนึ่งก็ถ้าทุกคนจำได้ทุกท่านจำได้เราจะเห็นป้ายใหญ่มากป้ายใหญ่แล้วก็จะเขียนว่าธรรมกายคือเป้าหมายชีวิตโอ้เริ่มคล้ายๆแบบว่าใจเราเนี่ยปลดล็อกจากคำถามที่เรามีอยู่ในใจมันค้างคามาก็ปรากฏว่าได้เจอได้เจอเข้ามาเรื่อยๆก็เลยรู้สึกติดใจกับที่วัดมากขึ้นจนได้มาบวชแล้วก็ฝึกฝนอบรมตัวเองอาจารย์
อืม อืม เจ้าค่ะทีนี้ต้องสอบถามถึงการฝึกฝนอบรมตนเองที่เกิดขึ้นการที่แสวงหาอยากจะบวชแล้วเมื่อได้มีโอกาสมาบวชแล้วเนี่ยนะเจ้าค่ะมันมีความรู้สึกอย่างไรบ้างเจ้าคะเผื่อจะได้แชร์ให้กับชายแมนๆเขาได้มีโอกาสตัดสินใจมาบวชด้วยเจ้าค่ะพระอาจารย์
ช่วงตอนที่บวชปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยรุ่นพระภิกษุรุ่น สิบสาม ก็จะบอกว่าได้ไปอยู่ในลานกาลปพฤกษ์ซึ่งถ้าทุกท่านจำได้แล้วก็จะไปกางกลดกันแล้วช่วงที่หน้าร้อนน่ะโอ้โหพอเวลาที่เรานอนลงไปหรือว่าจำวัดลงไปเนี่ยแบบเหงื่อท่วมตัวเลยแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือเราได้รู้จักกับ วิธีการปฏิบัติธรรมที่ที่ดีแล้วก็มีความสุขทำให้เราสามารถที่จะนั่งปฏิบัติธรรมได้ยาวนานเกือบ หลวงพี่ก็จะมานั่งนอกรอบด้วยอย่างเช่นตอนก่อนที่เราจะจำวัดก่อนที่เราจะนอนเนี่ยประมาณสัก สามสี่ ทุ่มเราก็จะนั่งไปอีกประมาณสักชั่วโมงหรือสองชั่วโมง ตรงนั้นก็ทำให้ตัวเราเองได้พบกับความสุขข้างในความเบาสบายโล่งโปร่งแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากตรงนั้นก็เลยทำให้ให้ให้ตอกย้ำว่าเออเนี่ยสมาธิช่วยเราได้แล้วก็มีความสุขเพิ่มมากขึ้น
อืมเจ้าค่ะแล้วในส่วนของบทฝึกต่างๆล่ะเจ้าคะมีความยากง่ายอย่างไรบ้างเจ้าคะในเอ่อสำหรับพระอาจารย์เอง
ครับ ในส่วนตัวของหลวงพี่เองเนี่ยที่วัดเราเนี่ยจะฝึกเนื่องจากว่าอยากจะให้ทางโลกธรรมธรรมหรือหรือศีลกับธรรมเนี่ยมันไปควบคู่กันเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราอยู่กับหมู่คณะเนี่ยจะค่อนข้างจะต้องมีศีลเข้ามากำกับกฎระเบียบของหมู่คณะก็จะต้องเพิ่มมากขึ้นความยากลำบากก็คือคนจากร้อยพ่อพันแม่มาอยู่รวมกันก็เลยจะต้องทำให้ตัวเราเองเนี่ยจะต้องระมัดระวังเรื่องของ การคิดถึงเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยก็จะมีตั้งแต่วินัยเคารพแล้วก็ความอดทนซึ่งในความอดทนเนี่ยหลวงพี่คิดว่าตัวเราเองเนี่ยหรือทุกๆคนเนี่ยอาจจะได้ใช้กันค่อนข้างมากขึ้นนอกจากจะอดทนกับหมู่คณะแล้วต้องอดทนกับความคิดของตัวเองอดทนกับกิเลสที่มันเกิดขึ้นในใจว่าตอนนี้เนี่ยความโกรธเราเกิดขึ้นหรือยังหรือว่าความหิวความกระหายหรือว่าความร้อนที่มันที่มันเกิดขึ้นในระหว่างการอบรมเนี่ยพอเวลามันเกิดขึ้นเราต้องชัดเจนเราต้องมีสติว่าอ๋อตอนนี้มันเกิดขึ้นนะเราจะพิจารณาอย่างไรทำให้ตัวเราเองเนี่ยก้าวข้ามอุปสรรคนั้นไปได้หรือได้ใช้หลักธรรมะจากสมาธิ
อืม
ที่เราได้จากครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์เราพระพี่เลี้ยงเราหรือพระอาจารย์ต่างๆที่มาลงให้กับเราตรงนั้นมากมากขึ้น
โอ้เจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าคะถ้าอยากสอบถามอยากให้พระอาจารย์ได้เปรียบชีวิตในก่อนที่จะได้มารู้จักได้มาบวชเนี่ยนะเจ้าคะกับตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงสำหรับตัวพระอาจารย์ที่พระอาจารย์สังเกตเห็นเลยเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างเจ้าคะพระอาจารย์
ปกติถ้าอยู่ทางโลกเนี่ยเราจะเป็นคนที่ค่อนข้างทำอะไรรวดเร็วเป็นเป็นเป็นรวดเร็วแล้วค่อนข้างจะติดใจใจเร็วใจร้อนไปหน่อยแต่พอเวลามาอยู่ทางวัดเนี่ยเราได้ผ่านการฝึกอบรมตัวเองฝึกฝนอบรมตัวเองเนี่ยศีลสมาธิปัญญาหรือวินัยเคารพอดทนแล้วก็บวกกับการนั่งสมาธิกับสวดมนต์ไปด้วยทำการช่วงนั้นก็ยุงเนาะในเต็นท์แจ่มจันทร์นะค่อนข้างเยอะและตัวใหญ่มากก็จะต้องฝึกความอดทนพอยุงมากัดปุ๊บเนี่ยโอ๊ยเราตอนแรกถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยเราเราทันทีเลยนะเสียงเพี้ยพ้าเกิดขึ้นทันทีเลยแต่พอเรามาบวชที่วัดแล้วเนี่ยออกพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงบอกว่าไม่ตบนะตบไม่ได้ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตซึ่งเราก็ต้องยั้งอะยั้งคิดยั้งใจเราแล้วก็ยั้งมือเราที่จะต้องทำเพราะฉะนั้นตรงนี้มันทำให้เราตัวเองเย็นขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นจากเพศภาวะที่เป็นสมณะได้ฝึกตัวเองหรือแม้แต่การที่เราได้ตื่นแต่เช้าๆเนี่ยตีสี่ตีสี่ครึ่งพอดีสมัยก่อนเนี่ยหลวงพี่ได้เป็น
อืม
timer ของกลุ่มด้วยก็จะตื่นขึ้นมาก่อนเพื่อนประมาณสักตีสี่เราเราไปล้างหน้าแปรงฟันอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมาปลุกสมาชิกในกลุ่ม แล้วก็หรือตอนเช้าที่เราได้นั่งสมาธิร่วมกับหมู่คณะได้สวดมนต์หลวงพี่ว่ามันเป็นเหมือนเสียงสวดมนต์ที่ทำให้จิตของเรามันเย็นลงหรือแม้แต่การเดินออกไปบิณฑบาตที่สวนส้มเนี่ยถ้าเรา ปฏิบัติธรรมให้ได้ทุกย่างก้าวเนี่ยมันก็จะยังความปิติมาสู่ที่เราด้วยในขณะที่บิณฑบาตไปก็แผ่เมตตาไป
อืม
หรือใจเรามันยิ้มขึ้นมาเราก็จะมีความสุขแล้วก็แผ่ความสุขตรงนั้นให้กับญาติโยมอันนี้หลวงพี่ถือว่าเพศสมณะเนี่ยให้ความเย็นให้ความสงบแล้วก็ให้ความสุขกับเรามากยิ่งขึ้น
สาธุเจ้าค่ะโอ้โหถ้าชายแมนๆท่านใดฟังอยู่เนี่ยนะเจ้าค่ะอยากที่จะสมัครบวชเนี่ยนะคะอยากที่จะมาสัมผัสกับความสุขแบบเย็นๆอย่างที่พระอาจารย์บอกก็เรียนเชิญได้เลยนะคะตอนนี้มีโครงการบวชอยู่เนี่ยนะคะทีนี้ค่ะต้องมาสอบถามพระอาจารย์ถึงการไปทำหน้าที่ที่ฮ่องกงบ้างเจ้าค่ะเป็นอย่างไรบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์ไปตอนแรกๆเนี่ยชาวท้องถิ่นเขาให้ความสนใจกับพระพุทธศาสนาหรือว่าสมาธิอย่างไรบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
จริงๆโดยพื้นใจแล้วเนี่ยชาวฮ่องกงก็คือเป็นชาวจีนที่ย้ายแล้วก็อพยพมาซึ่งจริงๆเขาก็จะมีพื้นในเรื่องของเกี่ยวกับชาวพุทธอยู่แล้วบ้างแต่นี้สิ่งที่เขายังไม่เคยทราบแล้วก็ไม่เคยรู้จักเลยก็คือเรื่องของของเกี่ยวกับเรื่องของเถรวาทเพราะว่าของฝั่งจีนเองเนี่ยจะเป็นของมหายานของเราก็จะเป็นของมหาของเถรวาทเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเปิด คอร์สการจัดปฏิบัติธรรมเนี่ยก็กังวลอยู่นิดๆว่าในระยะเวลาที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับโควิดเนี่ยจะมีคนมาสมัครบ้างหรือเปล่าแต่พอเวลาคลาสแรกที่มาเนี่ยเปิดครั้งแรกเลยก็มีคนมาสมัครถึงสิบแปดคนแต่ว่าทางวัดเราเนี่ยก็ปฏิบัติตามปฏิบัติตามเกี่ยวกับข้อปฏิบัติของของรัฐบาลที่นี่เองก็คือมีตรวจอุณหภูมิบ้างแล้วก็มีวัดอุณหภูมิก่อนเข้าลงชื่อแล้วก็ใส่หน้ากากกันเป็นประจำอยู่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 เสมอ ก็ปรากฏว่าได้รับการตอบรับที่ดีคนมานั่งสมาธิ กันค่อนข้างเยอะแล้วผลของการปฏิบัติธรรมเนี่ยค่อนข้าง เข้าถึงอารมณ์ของความสบายแล้วก็หลายท่านก็นั่งแล้วติดอยากจะเพิ่มในระยะเวลาของการนั่งเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าคนใหม่มาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการนั่งสมาธิเองเนี่ยตัวของหลวงพี่เองจะระบุเวลาเซตเวลาไว้ที่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างมากแต่ช่วงหลังๆมาเนี่ย สาธุชนของฮ่องกงเองเนี่ยบอกว่าขอเพิ่มเวลาในการนั่งสมาธิเพิ่มมากขึ้นได้ไหมก็หลวงพี่ก็จะจัดตรงนี้ให้เพิ่มมากขึ้นในการนั่งสมาธิจ้ะ
โอ้เจ้าค่ะเห็นบอกว่าพระอาจารย์เองได้จัดกิจกรรมหรือว่าได้มีโอกาสไปเรียนต่อด้วยตรงนี้เจ้าค่ะได้ ร่วมงานกับทางหน่วยงานอะไรแล้วก็ได้มีการจัดกิจกรรมให้กับชาวฮ่องกงในการที่จะได้ร่วมทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอะไรบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
อ๋อก่อนหน้านี้ก็คือของหลวงพี่เองเนี่ยไปเรียนแล้วจบอยู่ที่ไต้หวันมาเนาะปริญปริญญาตรีก็เอกอักษรศาสตร์จีนที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวันส่วนภาพที่เห็นอยู่ตรงข้างหน้าของทุกท่านเองเนี่ยเรียนปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยเจิ้งต้าอันนี้ก็เป็นคอร์สของการสอนสมาธิวิชาธรรมกายของวัดเราแล้วก็จะมีพระเกาหลีท่านก็มามาเทศด้วยมาร่วมในในคลาสของการปฏิบัติธรรมครั้งนี้ด้วยซึ่งนักศึกษาส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักศึกษาปริญญาโทกับปริญญาเอกแล้วก็ professor ที่ที่มาร่วมนั่งฟังด้วยเขาทุกท่านให้ความสำคัญแล้วก็ได้ได้รับประสบการณ์ในการปฏิบัติธรรมมีอยู่กลุ่มนึงบอกว่าเขามีคนที่รู้จักประมาณอยู่ห้าสิบคนก็เดี๋ยวจะพาไปนั่งสมาธิที่วัดด้วย
อื
จ้ะ
มเจ้าค่ะเป็นการต่อยอดเพื่อที่จะให้ เอ่อพุทธศาสนิกชนได้มีโอกาสรู้จักกับเอ่อการปฏิบัติธรรมมากขึ้นเนี่ยนะเจ้าคะเห็นบอกว่ามีการจัดกิจกรรมต่างๆด้วยอย่างเช่นการไปเอ่อจัดปล่อยปลาแล้วก็จัดบวชสามเณรตรงนี้เจ้าค่ะพระอาจารย์อยากให้พระอาจารย์ได้ถ่ายทอดเรื่องราวความปลื้มใจที่เกิดขึ้นเจ้าค่ะ
ใช่ เดินพอ อ๋อ เจริญพรจ้าก็สำหรับของฮ่องกงเองเนี่ยของวัดพระธรรมกายฮ่องกงเองเนี่ยเราเคยมี จัดงานปล่อยปลาทั้งหมดคนอยู่บนเรือจะเป็นเรือใหญ่ๆมีอยู่สองชั้นข้างบนเนี่ยจุคนได้เยอะมากทีเดียวครั้งนั้นเนี่ย ก็มีคนมาร่วมงานแต่ว่าภาพที่เห็นตรงนี้จะเป็นอันนี้จ้ะ จะเป็นภาพของคนปล่อยปลาคนไทยเราประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ที่เหลือเป็นชาวฮ่องกงทั้งหมดเลยก็จะมีเป็นโต๊ะแล้วก็จะมีจัดปฏิบัติธรรมมีสวดมนต์มีพรมน้ำมนต์แล้วก็มีเปิดพระคุณพ่อแม่เพราะว่าช่วงที่เราปล่อยปลาเนี่ยเราจะเป็นเราจะดึงเอาวันสำคัญของชาวจีนชาวฮ่องกงเนี่ยมาด้วยก็จะตรงกับวันพ่อแล้วก็วันแม่ก็จะเลือกวันนั้นเพื่อเพื่อที่จะให้เขาได้รู้ซึ้งของพระคุณพ่อแม่แล้วก็แสดงความกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ด้วยซึ่งก็ประทับใจ
อืม
มีมีหลายท่านบอกมามาบอกกับทางพระอาจารย์ทางหลวงพี่เองเนี่ยบอกว่ารู้สึกประทับใจมากก็เคยไปปล่อยปลามาหลายอย่างอย่างเช่นของมหายานเองแต่ว่า สิ่งที่ทำให้เขาประทับใจมากที่สุดก็คือของเราของวัดพระธรรมกายฮ่องกงแล้วก็ทุกคนแล้วก็จะมาทุกๆครั้งในการปล่อยปลาของเราจ้ะ
อืม อืมสาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์อยากสอบถามพระอาจารย์เจ้าค่ะว่าเมื่อได้มีโอกาสไปทำหน้าที่แบบนี้แล้วเนี่ยนะเจ้าค่ะแล้วเห็นแบบเอ่อชาวท้องถิ่นเนี่ยที่เขารอคอยแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ได้มาร่วมกิจกรรมเนี่ยในฐานะที่พระอาจารย์ได้ไปปฏิบัติศาสนกิจตรงนี้เจ้าค่ะมีความสุขอย่างไรหรือว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
ทุกครั้งที่เราได้เอาสมาธิจาก หลวงพ่อหรือหลวงปู่หรือคุณยายหรือมหาปูชนียาจารย์ของเราเนี่ยเอามาถ่ายทอดในในในภาษาที่เป็นภาษาจีนแล้วหลวงพี่ทุกครั้งที่หลังการเทศเราจะรู้สึกปลื้มแล้วก็มีความสุขเพราะว่าเราเออเหมือนเราได้ทำหน้าที่ของเราได้เต็มเต็มที่และก็ที่มีปลื้มมากขึ้นก็คือมีอยู่สองสามท่านที่เป็นชาวไต้หวันแล้วก็ชาวฮ่องกงเองเนี่ย บางทีเขาก็ประสบกับปัญหาในชีวิตของตัวเองพอเวลาได้มาปรึกษาหรือว่ามาพูดคุยหลวงพี่เองเนี่ยก็ได้ตอบปัญหาธรรมะหรือว่า เรื่องค้างคาใจของเขาไปเนี่ย ก็มีอยู่เคสมีอยู่สองเคสที่บอกว่า วันนั้นเองเนี่ยมาปรึกษากับพระอาจารย์นะถ้ารู้สึกว่ายังไม่ได้รับคำตอบของชีวิตไปเนี่ยเขาบอกว่าเขากลับไปเนี่ยเขาก็จะไปฆ่าตัวตาย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวันนั้นนะเขาได้รับคำตอบของชีวิตว่าเออจริงการเกิดมาของชีวิตของตัวเองเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่มีคุณค่าแล้วการฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นบาปเขาก็เลยจำคำนั้นมาแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่
อืม
อพอเวลากลับมาเจอหลวงพี่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็มากราบขอบพระคุณแล้วก็คือร้องไห้อะว่าเออเขาเขาเปลี่ยนชีวิตแล้วเขาก็ไม่ได้ฆ่าตัวตายไปตรงนี้หลวงพี่รู้สึกว่าอ๋อเราได้ได้ธรรมะได้เอาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าธรรมะของมหาปูชนียาจารย์ไปสู่ใจของชาวโลกซึ่งตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกปลื้มในทุกๆวันที่เราได้ทำหน้าที่ ตรงนี้
โอ้โห สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์เหมือนช่วยชีวิตคนคนหนึ่งที่กำลังจะดับชีวิตลงไปเลยเนี่ยนะเจ้าค่ะ ให้เขามีความหวังขึ้นมา
ใช่
แล้วก็ใช้ความที่เป็นมนุษย์เนี่ยให้คุ้มค่าแล้วก็รู้เป้าหมายในชีวิตมากขึ้นเจ้าค่ะ
นะครับ
ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องราวเห็นว่าวันนี้พระอาจารย์อยากจะได้มีโอกาสนำบุญกฐินนี่นะเจ้าค่ะ
ใช่
ที่ได้จัดที่วัดพระธรรมกายฮ่องกงมาอนุโมทนาบุญมาแจ้งให้กับสมาชิกได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันเจ้าค่ะ บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างเจ้าค่ะ กับงานกฐินที่ผ่านมาเจ้าค่ะ
ต่องานกฐินของฮ่องกงที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายฮ่องกงเนี่ยเราจัดวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาก็คนมาร่วมงานกันค่อนข้างเยอะแต่ว่าเราเราเอาภาพออกมาโชว์ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะเกี่ยวกับเรื่องของทางรัฐบาลแล้วก็ก็เลยให้ถ่ายกันในในลักษณะประมาณนี้ทุกคนก็ปลื้มปิติเพราะว่าได้นึกถึงหลวงพ่อธรรมชโยที่ท่านบอกว่าการที่เราได้เป็นประธานกฐินเนี่ยพยายามที่จะต้องทำใจให้นิ่งให้ได้มากที่สุดแล้วประธานในทุกๆท่านในทุกๆคนเนี่ยพยายามที่จะตรึกนึกถึงบุญแล้วก็อธิษฐานจิตออกไปผ่านจากที่ศูนย์กลางกายแล้วบุญของเราเนี่ยจะสะท้อนแล้วก็ไปถึงสวรรค์แล้วก็ไปถึงพระนิพพานเลยตรงนี้จะทำให้โยมเนี่ยปลาบปลื้มในบุญที่ตัวเองได้ทำเพราะว่าทุกท่านเนี่ย ถามว่าลำบากไหมในยุคโควิดทุกท่านลำบากหมดแต่ว่า เขาก็เสียสละแล้วก็รู้จักคุณค่าของบุญก็เลยเก็บเล็กผสมน้อยแล้วก็ หยาดเหงื่อแรงกายของตัวเองเนี่ยเอามาเปลี่ยนเป็นบุญฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนาทุกคนปลื้มแล้วก็อนุโมทนาบุญก็ถือว่า เป็นความแช่มชื่นส่วนมีอีกหมู่คณะหนึ่งที่พระอาจารย์แล้วก็หลวงพี่เนี่ยท่านได้ออกไปบิณฑบาตอยู่ที่เขตวันชัยไปทุกๆวันในวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เองเนี่ยก็เลยปรากฏว่าโยมที่ใส่บาตรอยู่ตรงนั้นก็ได้สอบถามว่าท่านพระคุณเจ้ามาจากที่ไหนเหรอเราก็เลยแจ้งไปว่ามาจากวัดพระธรรมกายนะอ๋อเดี๋ยวโยมจะขอมา ร่วมบุญกฐินด้วยละกันก็ปรากฏว่ามากันเป็นหมู่คณะประมาณยี่สิบท่านก็ได้รับความปลาบปลื้มแล้วก็ปิติก็พยายามที่จะส่งภาพงานบุญแล้วก็ชวน ให้มาประพฤติปฏิบัติธรรมด้วยกันก็ถือว่าเป็นบรรยากาศแล้วก็นิมิตหมายอันดี หลวงพี่เองก็เลยเอาบุญ กฐินวัดพระธรรมกายฮ่องกงเนี่ยมาฝากกับสาธุชนมาฝากท่านพิธีกรแล้วก็สาธุชนทั่วโลกนะ
สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์โอ้โหเห็นบรรยากาศแห่งการสร้างบุญแบบนี้ที่ในต่างแดนแล้วเราก็ปลื้มใจนะเจ้าค่ะในส่วนของงานพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายที่จะได้ไปสู่ที่นั่นได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังเจ้าค่ะทีนี้เจ้าค่ะพระอาจารย์อยากจะสอบถามนะเจ้าค่ะถึงเรื่องราวของเอ่อเมื่อ เมื่อพระอาจารย์เนี่ยได้มีโอกาสนะเจ้าค่ะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตเลยเนี่ยนะเจ้าค่ะจากเส้นทางนะคะเข้ามาสู่เส้นทางของสมณะแบบนี้เนี่ยนะเจ้าค่ะ คือความรู้สึกจากใจเจ้าค่ะพระอาจารย์ว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพระอาจารย์บ้างเจ้าค่ะ
อืม ปกติเราก็จะเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่ได้ฝึกฝนอะไรอบรมตัวเองอะไรขึ้นมาเลยแต่พอเวลาที่มาที่วัดเนี่ยที่วัดได้เปลี่ยนแปลงสิ่งหนึ่งที่ยากที่สุดในโลกเนี่ยก็คือการฝึกฝนอบรมตัวฝึกฝนอบรมตัวเองแล้วก็ฝึกตนฝึกคนเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยแต่ว่าวัดพระธรรมกายเองเนี่ยได้ฝึกบุคลากรอยากฝึกฝนให้เป็นพระเป็นพระที่แท้เป็นเนื้อนาบุญของโลกหรือฝึกอบรมอุบาสกกับอุบาสิกาแม้กระทั่งศรัทธาวาสรวมกระทั่งไปถึงสาธุชนต่างๆหลวงพี่ว่าตรงนี้วัดพระธรรมกายให้เรามากๆเลยให้ชีวิต ให้เป้าหมายชีวิตในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องให้รู้ว่าธรรมกายคือเป้าหมายชีวิตแล้วตัวเราเองเนี่ยก็ต้องรักในการที่จะสั่งสมอบรม รักในการฝึกฝนอบรมตัวเองรักในการที่จะสั่งสมบุญบารมีรักในการที่จะ ศึกษาวิชาธรรมกายและรักรักในการที่จะเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกซึ่งตรงนี้เองเนี่ยอย่างพระเดชพระคุณอย่างหลวงพ่อธรรมชโยเองเนี่ยท่านก็จะบอกกับลูกๆเสมอว่าพระลูกเสมอว่าการบวชเป็นพระแล้วเนี่ยเราจะต้องปิติให้ได้ในทุกๆวัน ความปิติต้องสุขสุขให้ได้ทุกวันแล้วก็มีปิติจากเพศภาวะเพศสมณะให้ได้ทุกวันแล้วตรงนี้จะเป็นจะเป็นเหมือนวิตามินให้ตัวเราเองเนี่ยฝึกฝนอบรมตัวเองไปเรื่อยๆจนไปถึงฝั่งนิพพานและไปถึงที่สุดแห่งธรรมตรงนี้เองอ่ะหลวงพี่ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะให้ชายแมนๆหรือว่าท่านใดที่ตั้งใจตัดสินใจอยากจะบวชก็ลองลองดูความเป็นพระความเป็นสมณะและวิตามินที่ได้จากความปิติที่ได้จากการที่เราได้ประพฤติปฏิบัติธรรมและฝึกฝนอบรมตัวเองจ้ะ
อืมเจ้าค่ะแล้วในส่วนข้อคิดหรือว่าแนวทางในการดำเนินชีวิตล่ะเจ้าค่ะพระอาจารย์ต่อไปเป้าหมายเป็นอย่างไรเจ้าค่ะพระอาจารย์สำหรับพระอาจารย์เอง
อย่างที่เกริ่นมาในตอนแรกเลยก็คือเอ่อเราก็อยากจะเผยแผ่วิชาธรรมกายไปให้ได้ทั่วโลก รวมกระทั่งถึงแม้แต่ที่ฮ่องกงเองหรือที่เมืองจีนเองก็ตามจะไม่ว่าโดยวิธีใดก็ตามถึงแม้ว่าตัวจะไม่ได้ไปแต่อาจจะผ่านซูมหรือว่าอาจจะผ่าน สื่อการสอนต่างๆตรงนั้นก็ต้องก็ต้องทำให้ให้ได้ดีที่สุดเพราะว่าถือว่ามันเป็นบุญของเราที่หมู่คณะมอบหมายมาแล้วก็ยังอยู่ในใจของหลวงพี่แล้วก็พระอาจารย์ทุกๆท่านอยู่ด้วยเช่นกันจ้ะ
อืมเจ้าค่ะพระอาจารย์แล้วเอ่อในส่วนของเป้าหมายของวัดพระธรรมกายฮ่องกงใกล้ๆนี้นะเจ้าค่ะพระอาจารย์มี เอ่อกิจกรรมหรือว่าเราจะเห็นภาพบรรยากาศของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายที่ฮ่องกงเป็นอย่างไรบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
จริงๆแล้วทุกปลายปีเนี่ยเราจะมีจัดอบรมบวชสามเณรแต่ว่าปีนี้เนื่องจากติดโควิดเราก็อาจจะเปลี่ยนจัดไปเป็นกิจกรรมอย่างอื่นแทนไปก่อนหรืออาจจะมีการหล่อหลอมสมาชิกภายในวัดหรือญาติโยมภายในวัดให้รู้จักเรื่องของการความเข้มข้นในเรื่องของการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาหรือการหล่อหลอมกันภายในวัดเพื่อให้เกิดความสามัคคีขึ้น
อืม
หรือการไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้กับชาวท้องถิ่นเองหรือชาวไทยเองเนี่ยได้มาเข้าวัดแล้วก็เรียนรู้แล้วก็รู้จักวัดมากยิ่งขึ้นในมิติต่างๆมากขึ้นและซึ่งเราก็จะจัดปลายปีนี้ประมาณสักวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมจนถึงสองมกราคมนี้ซึ่งก็ทำการจองที่สถานที่ไว้เรียบร้อยแล้วซึ่งคนที่มาก็น่าจะประมาณสักราวๆประมาณสักสามสิบท่านซึ่งมาตรงนี้อาจารย์ส่วนงานในอนาคตเนี่ยก็จะมีเปิดคอร์สปฏิบัติธรรมสมาธิเป็นภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะว่าตอนนี้มีภาษาห้องภาษากวางตุ้งภาษาจีนกลางแล้วก็จะมีภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าก็มีชาวอิตาลีซึ่งมาเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการคอร์สปฏิบัติธรรมที่เป็นภาษาอังกฤษก็เลยได้ปรึกษากับพระอาจารย์ที่อยู่ในวัดด้วยก็เลยว่าน่าจะมีในอนาคตมากขึ้นจาก
โอ้โห เรียกได้ว่ารองรับทุกภาษาในการเข้าถึงธรรมได้เลยนะเจ้าค่ะพระอาจารย์สำหรับที่ฮ่องกงที่นี่เจ้าค่ะพระอาจารย์สุดท้ายสักสองนาทีเจ้าค่ะอยากให้พระอาจารย์ได้ฝากถึงญาติโยมหรือว่าสมาชิกซูมทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์แบบนี้เราควรที่จะรักษาใจอย่างไรให้มีความสุขเจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็ถ้าสถานการณ์อย่างนี้ถ้ามองในมิติที่ดีก็คืออ๋อเราจะได้ลดการเขาเรียกว่าไงหมายถึงออกไปข้างนอกมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องกลับมาดูใจของตัวเราเองแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือเหนือสิ่งอื่นใดก็คือเราจะไม่พลาดและก็ไม่ตกบุญกับหมู่คณะ หมู่คณะเราจากที่วัดใหญ่จะมีบุญอะไรเราก็ต้องตามให้ทันแล้วก็ต้องมีหัวใจพระโพธิสัตว์สวมหัวใจของพระโพธิสัตว์ในการที่จะฝึกฝนแล้วก็เคี่ยวเข็นอบรมตัวเราเองในเรื่องของทานศีลภาวนาโดยเฉพาะเรื่องของสมาธิเรื่องของการแผ่เมตตาแล้วก็จากนั้นเองเนี่ยฝึกฝนอบรมตัวเราเองดีแล้วเราก็ควรที่จะไปเป็นกระบอกเสียงแล้วก็ไปเป็นกัลยาณมิตรถ้าเราตัวเราเองไปไม่ได้เราก็ไปผ่านสื่อก็จะมีสื่อต่างๆที่ทางวัดเราหรือที่เราผลิตขึ้นมาก็สามารถที่จะส่งสืบทอดไปให้กับ คนที่เราอยากจะไปเป็นกัลยาณมิตรให้ก็ได้ตรงนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีแล้วก็จะทำให้โลกของเราเนี่ยสว่างมากยิ่งขึ้นแล้วตัวเราเองก็จะได้มีบุญพร้อมกับหมู่คณะแล้วก็หมู่คณะเราก็จะมีมีบุญเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆเช่นกันครับ
อืมสาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์ทิ้งท้ายสักนิดนึงเจ้าค่ะอยากให้พระอาจารย์ได้เชิญชวนชายแมนๆว่าการบวชนั้นดีอย่างไรเจ้าค่ะพระอาจารย์
การบวชเนี่ยเป็นการที่ได้ได้เรามาจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยฝึกฝนอบรมตัวเราเองไม่ว่าเราจะเป็นใครมาจากไหนแต่ถ้าเข้ามาสู่เบ้าหลอมของพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยก็จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยอบรมกายวาจาใจให้เกิดความบริสุทธิ์ได้ได้ถูกต้องได้ถูกได้รู้หลักของการ เป้าหมายชีวิตอย่างแท้จริงทำให้ตัวเราเองเนี่ย ดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้องไม่ว่าจะบวชระยะสั้นหรือท่านใดที่ปักหลักไปแล้วว่าเออ เราเราได้เราได้สมาธิเราได้ธรรมะจากตรงนี้แล้วก็เห็นประโยชน์ว่าเราสามารถที่จะช่วยงานในอนาคตกับเกี่ยวของพระพุทธศาสนาได้ก็สามารถที่จะบวชได้ยาวนานขึ้นตรงนี้เองหลวงพี่อยากจะเชิญชวนชายแมนๆที่อยู่ในประเทศไทยหรือท่านใดที่มีญาติอยู่ที่ประเทศไทยเองเนี่ยก็ตามสามารถที่จะชักชวนให้มาบวชฝึกฝนอบรมตัวเองเอาบุญให้กับ คุณพ่อคุณแม่หรือตอบแทนคุณท่านและเหนือสิ่งอื่นใดก็คือได้ฝึกฝนตัวเราเองเนี่ยให้ให้ดีที่สุดเพื่อที่จะไปเป็นต้นบุญต้นแบบให้กับชาวโลกแล้วก็ฝึกตัวยิ่งขึ้นไปก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะมาส่งสมบุญกันแล้วก็ได้มาบวชกันนะ
สาธุเจ้าค่ะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์ พระสมุห์วิทยาวิสารโท เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายฮ่องกงเป็นอย่างสูงที่มาเป็น Zoom IDOL ให้กับเราในวันนี้กราบขอบพระคุณในความเมตตาเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
เจริญพรท่านพิธีกรและทีมงานทุกท่าน
สาธุเจ้าค่ะ โอ้โหนะคะ ก็สมาชิก Zoom ท่านใดนะคะ สนใจนะคะ หรือว่ามีความรู้ในด้านภาษาจีนเนี่ย อยากที่จะแนะนำเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ให้ไปรู้จักกับทางวัดพระธรรมกายฮ่องกงเนี่ยนะคะ ก็สามารถติดต่อไปได้นะคะ มีเพจของทางวัดอยู่นะคะ ให้ทีมงานขึ้นภาพได้เลยนะคะ ก็มีเพจที่จะสามารถติดต่อไปนี่นะคะ ก็ไปเรียนรู้เรื่องราวของสมาธิค่ะ มีภาษาจีนนะคะ เอ่อให้ได้ศึกษากันด้วยนะคะ แล้วก็ต่อไปในอนาคตเนี่ยก็จะมีภาษาอังกฤษอีกด้วย เรียกได้ว่ารองรับทุกภาษาให้สมกับเป็นเมืองที่โอ้โห เป็นเมืองแห่งเศรษฐกิจที่ตอนนี้เนี่ยมีทุกเชื้อชาติ มีทุกเอ่อ เอ่อคนเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสไปตรงนั้นนะคะ วันนี้นะคะก็ปลื้มปิติใจกับการที่พระอาจารย์นะคะ ได้มาแชร์เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อชายแมนๆค่ะ ที่จะมีโอกาสได้บวชในครั้งนี้ก็เรียนเชิญทุกท่านมาบวชกันในโครงการบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ที่จะถึงนี้ด้วยนะคะ ลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ